อันนั้นเราพูดในแง่ดีแล้วแต่นะฮะทุกคนก็คงทราบนะว่ามันมันมีคำว่าไอ้ flash crash เกิดขึ้นนะฮะ มันคืออะไรนะครับ ถ้าเกิดพวกคุณยังจำได้นะฮะในปี สองพันสิบ ในเดือนพฤษภาคมนะฮะ อยู่ดีๆนะฮะไอ้ตลาดเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยไอ้ตัวดาวโจนส์เนี่ยเป็นไงมันตกลงเนี่ยนะครับประมาณพันจุดเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบแปดเนี่ยนะประมาณพันจุดเนี่ยนะครับภายในช่วงเวลาเนี่ยประมาณนะ สิบนาทีแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นไป นะภายในช่วงแคบมากนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรียกกันว่า flash crash คือมัน crash ในระยะสั้นมากซึ่งโดยปกติเนี่ยนะตลาดจะร่วงขนาดนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาค่อนข้างจะนาน นะฮะ ถามว่าทำไม มันถึงเกิดนี้ขึ้น นะครับ นะ explanation มีเยอะแยะนะตั้งแต่ fat finger theory ก็คือเฮ้ยมีคน key order ผิดนะฮะ ทำให้เกิดนะ ตลาดเนี่ยนะปั่นป่วนนะแต่อันที่นะมันน่าจะเกี่ยวข้องนะกับเราก็คือเฮ้ยนี่มันเป็นเรื่องของนะ high frequency trading นะมันเป็นเรื่องของนะไอ้พวกที่เนี่ยนะ algorithmic trading นะครับนะแต่คำอธิบายอื่นก็มีเนี่ยนะ technical glitch เนี่ยคือเรื่องคอมพิวเตอร์มัน keep up ไม่ไหวนะฮะเรื่องของนะมันมีการ bet ในตลาดอยู่แล้วพวกนี้นะครับ นะฮะกลตสหรัฐก็ได้นะศึกษาเรื่องนี้นะฮะได้ทำ report ออกมาว่าเฮ้ยไอ้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงนะครับเขาก็มานั่งดูนะบอกว่า ในช่วงนั้นเนี่ยตอนบ่ายนะฮะสองโมงสามสิบสองนาทีนะครับ นะมันมี นะฮะ trader นะ fundamental trader คนหนึ่งเนี่ยเขาต้องการจะ hedge position นะตอนนั้นตลาดเริ่มตกตั้งแต่เช้าแล้วนะครับเขาต้องการจะ hedge position คราวนี้เขา hedge ยังไงนะครับเขาก็ขายตัว future นะขาย future แต่ไซส์ที่เขาขายเนี่ย มันคือ สี่จุดหนึ่ง billion ยู เอส dollars นะเขาต้องการจะ hedge position ของเขานะเขาก็ขายนะครับ นะฮะซึ่งนะเวลาที่เขาขายเนี่ยเขาก็ใช้ algorithmic trade แล้วก็ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ระบุราคา ก็คือต้องการจะ hedge at any price นะฮะ ซึ่งโดยปกติแล้วไซส์ สี่จุดหนึ่ง billion เนี่ยนะโดยสภาพปกติเนี่ยนะฮะมันจะใช้เวลา execute ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะในการที่จะนะ execute ไอ้ตัว order นี้นะครับนะฮะแต่ในวันนั้นเนี่ยนะครับไอ้ order นี้มัน complete ภายใน ยี่สิบ นาที นะฮะมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนใช้คอมพิวเตอร์นะใช้นะฮะในการเทรดนะครับ นะฮะซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือราคาเนี่ยนะครับมันลงในขณะที่volume เนี่ยนะครับคือเส้นสีแดงเนี่ยมันก็choke up ขึ้นไปแต่มันช่วงภายในช่วงนาทีเดียว นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถามว่า ถ้าเกิดเราไปโปรโมทพวก AT เนี่ย มันอาจจะเกิดเหตุการณ์อันนี้ขึ้นมาได้ นะฮะตลาดหลักทรัพย์อาจจะเป็นไง crash นะฮะ ห้านาทีนะอีกหน่อยถ้าเกิดเทคโนโลยีมันไปมากมันอาจจะ crash ตอนเช้า ห้า นาทีนะ crash ตอนบ่ายได้ ซึ่งตรงนี้มันก็จะเกิดเป็นไงความนะปั่นป่วนมากขึ้นนะครับนะฮะปั่นป่วนมากขึ้นนะครับ นะซึ่งนะครับในนะฮะ รายงานของนะ SEC สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ lesson learn ก็คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ Algorithmic Trading เนี่ยนะมุมมองของ regulator นะบอกว่ามันเกิดเนี่ยทำให้เกิด liquidity crisis ขึ้นมาได้ นะครับ lesson อันที่สองก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่มันเทรดอยู่ในตลาดเนี่ยนะครับมันจะมีจุดหนึ่งที่นะบอกว่าเฮ้ยเราต้องหยุด step out ออกจากตลาด แต่ถ้าเกิดทุกคนมัน step ออกมาพร้อมกันก็คือมัน pulse ตอนนี้เนี่ยนะ crisis เกิดขึ้นแน่ นะตรงนี้มัน break down เกิดขึ้นนะราคาพวกนี้มันจะผันผวนมาก อันนั้นคือสิ่งที่นะครับทางด้านมุมมอง regulator เขามองนะครับถามว่าถูกไหม นะ นะ regulator ก็นะออกพวกกฎเกณฑ์ต่างๆออกมาเนี่ยนะครับเยอะแยะ นะ circuit breaker ใหม่แล้วก็มีนะกฎมากๆเนี่ยนะครับนะแต่ถ้าเกิดมองจากมุมมองของนะคนที่อยู่ใน industry นะครับ นะซึ่งนะฮะก็มีสมาคมหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือทางด้านนะ financial engineers นะครับนะฮะซึ่งนะในช่วงนั้นเนี่ยเพลินก็ได้รับความกรุณานะจากหัวหน้าภาคผมให้ไปฟังนะครับในเรื่องนี้นะฮะก็นะส่วนใหญ่เนี่ย panel ที่เขา discuss กันเนี่ยก็คือ regulator ไม่ถูกนะแต่อย่างว่านะคุณต้องดูว่าคนพวกนี้คือคนที่มันเทรดในตลาด เพราะฉะนั้นมุมมองเขาก็คือบอกเฮ้ยแต่ปัญหาจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นจากไอ้ตัวคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีหรือ framework มันมัน support ไม่ทันนะครับ นะฮะการที่ นะทางการออกกฎต่างๆออกมาในช่วง crisis แล้วก็ในช่วงเวลาเร็วเนี่ยมันไม่น่าจะถูกต้องนะครับ นะฮะแล้วก็สิ่งที่เขาพยายามจะเน้นกันอยู่ก็คือว่าจริงๆแล้วไอ้ high frequency trading เนี่ยนะมันยังให้นะนะฮะ ประโยชน์ต่อตลาดนะครับ คือมันจะช่วย smooth นะฮะในเรื่องของ liquidity ต่างๆนะครับ โอเค อันนั้นก็ให้ดูทั้งสอง side นะ นะครับ ทางด้าน academic เป็นยังไงนะสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเป็นไงทางการมองยังไงนะครับ พวกนะฮะคนที่อยู่ใน industry มองยังไงนะครับ ความเห็นเกี่ยวกับ AT โอเคคราวนี้ถ้าเกิดเราถามว่าใครคือ player สำคัญนะฮะของ AT นะ พอทราบไหม ใครคือ player ที่สำคัญของ AT นะ นะ นะฮะคนแรกที่นะจะต้องพูดถึงก็คือนะเจมส์ไซมอนนะครับของ Renaissance นะฮะอันนี้คือ Renaissance Technologies นะครับ fund ที่นะดังที่สุดก็คือนะ Medallion นะครับ fund นะเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดนะครับอีกนิดหนึ่งนะฮะ คนที่สองก็คือ Kenneth Griffith นะฮะของ Citadel เนี่ยนะครับอันนี้เป็น hedge fund นะครับที่อยู่ในชิคาโกนะฮะคนนี้ก็สร้างนะฮะผลงานทางด้านนะครับ AT ค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็ House ใหญ่ๆเนี่ยนะครับของ Goldman Sachs นะ Morgan Stanley พวกนี้ทำนะฮะ proprietary trading โดยนะโปรแกรมทั้งนั้นนะครับ นะฮะซึ่งนะครับถ้าเกิดใครยังจำได้เนี่ยนะของ Goldman Sachs เนี่ยนะครับในปี สองพันเก้า เนี่ยมันมีเคสที่ดังมากก็คือโปรแกรมเมอร์ของ Goldman Sachs เนี่ยโดนจับในฐานะที่ขโมยนะไอ้โปรแกรมนะครับ trading นะในโปรแกรม trading นะครับนะฮะในนี้นะซึ่งเป็นข่าวที่ดังมากก็เลยรู้ว่าพวกนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยทุ่มนะเงินลงไปมากนะในการที่จะสร้างไอ้พวกนะ algorithmic trading ต่างๆนะครับ โอเคคราวนี้ จาก player ทั้งหมดเนี่ยนะถามว่าใครน่าจะเป็นคนที่ โดดเด่นที่สุดในเรื่องของ AT นะฮะ ซึ่งจากมุมมองของนะฮะ Andy Lo เนี่ยนะครับคือ professor ที่ เอ็ม ไอ ที นะครับซึ่ง Andy Lo เนี่ยก็เป็นคนที่ นะเรียกว่าคนอื่นก็มองแล้วว่าเฮ้ยนี่มันเจ๋งที่สุดแล้วในเรื่องเกี่ยวกับพวกทางด้าน quant ต่างๆเนี่ยนะครับที่อยู่ใน เอ็ม ไอ ที เขามี lab นะฮะนะเทคโนโลยี lab ของเขาเนี่ยนะครับนะซึ่งจริงๆเวลาที่จุฬาสร้างนะไอ้ตัว lab เนี่ย นะ หลังแรกที่เราไปนะคือเราไปที่ เอ็ม ไอ ที นะเราไปดูครับนะฮะแล้วเราก็สร้างมาเรื่อยๆตอนนี้จะเป็นเวอร์ชันที่สามแล้วนะเวอร์ชันที่สามแล้วนะเวอร์ชันที่หนึ่งเนี่ยก็ตั้งแต่เล็กๆนะเราสร้างมาเป็นนะฮะสถาบันแรกเนี่ยนะครับแล้วก็ย้ายมาแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวพวกคุณก็จะได้ขึ้นไปนะฮะเทรดนะในแลบของเขาซึ่งนะแอนดี้โลเนี่ยนะครับเป็นคนที่เก่งมากแต่ถ้าเกิดแอนดี้โลเนี่ยนะครับชมใครเนี่ย ไอ้คนนั้นเนี่ยมันก็น่าจะยิ่งต้องเก่งแบบสุดๆเลยถูกไหม นะ นะแอนดี้โลบอกว่า เขาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยนะ look up นะฮะ คนคนนี้ในฐานะที่เป็น role model นะ นะครับ คนคนนั้นก็คือนะเจมส์ไซมอนนะครับซึ่งสร้างไอ้ตัว Renaissance ขึ้นมานะครับ นะในปี หนึ่งเก้าแปดสอง นะครับ Medallion Fund เนี่ยนะครับนะฮะให้นะครับ return เนี่ยนะครับในปีที่มันเกิด crisis จริงๆเนี่ยให้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการเทรดนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะปี สองพันเจ็ด นี่คือ bad years นะแต่ตัว Medallion Fund เนี่ยนะ generate นะครับนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าฟลุกไหมไม่ฟลุกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดู track record เนี่ย net fee นะ net จาก fee เรียบร้อยแล้วนะครับในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึงปี สองพันหก ให้ return ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ net จาก fee นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ fund นี้ถามว่านะ alpha เนี่ยนะมหาศาลนะมหาศาลนะครับ เมื่อเทียบกับ fund อื่นๆในปี สองพันเจ็ด ในช่วง period เดียวกัน Goldman Sachs นะฮะ loss ไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Morgan Stanley หายไปประมาณนะสี่ร้อยล้านนะครับในช่วงวิกฤตนะฮะ นะ ถามว่าคนคนนี้นะมีโปรไฟล์ยังไงนะครับก็นะจบคณิตศาสตร์ไม่ได้จบ finance นะเพราะฉะนั้นพวกท่านเนี่ยที่เป็น engineer เป็นนะทางด้านนะครับสาย hard science เนี่ยนะครับมีโอกาสมากนะครับที่จะทำนะในเรื่องพวกนี้นะครับ นะจบนะ math ที่ เอ็ม ไอ ที แล้วก็ไปจบปริญญาเอกที่นะครับที่เบิร์กลีย์นะฮะแล้วก็นะก็มาเป็นอาจารย์อยู่พักหนึ่งนะครับ นะแล้วก็นะไปอยู่มหาวิทยาลัยเล็กๆนะ Stony Brook เนี่ยนะครับไม่มีใครได้ยินชื่อนะออกจาก เอ็ม ไอ ที นะฮะไปอยู่มหาวิทยาลัยนี้แล้วก็เบื่อนะชีวิตนะความเป็นอาจารย์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เขาก็บอกว่าพอละนะออกมาเทรดเล่นๆนะออกมาเทรดเล่นๆนะยังเทรดเล่นๆอยู่นะ risk basis นี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับจนกระทั่งปี หนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยถึงเริ่ม set up นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ